สวัสดีครับทุกคน สวัสดีชาว Ragnarok Mobile ทุกๆท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Biao TV ครับทุกคนช่องที่เก็บบรรยากาศ ในเกม Ragnarok Mobile ของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนผมไปเจอดันดีๆมานะครับ คือดันแบบแจกของเยอะมากนะครับ เป็นดันคล้ายๆกับ Tower นะครับหรือว่าดันหอคอย100ชั้นนะครับ แต่อันนี้มีแค่ 40 ชั้นนะครับ ทุกคนก็คือได้ของ drop เยอะมากนะครับ ทุกคนโดยเฉพาะ แบบว่า item สำคัญสำคัญเนาะแบบว่าสำหรับใครที่เป็นผู้เล่น ใหม่นะครับ หรือว่าคนที่ยังไม่มีแบบว่า flare เยอะๆนะครับ ก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปเสียตังค์นะครับ ทุกคนให้มาลง dungeon นี้ก่อนนะครับ ก็เป็น dungeon ที่ แบบว่าอยู่ ใน NPC ตัวหนึ่งนะครับ ใน เมือง Academy นะครับ ทุกคนใน map Academy เนาะ แต่ว่าเป็นเมืองเริ่มต้นของผู้เล่นใหม่เลยอะทุกคน อันนี้เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูก่อนละกันทุกคน อันนี้เราอยู่ชั้นที่ 37 ละ ใกล้จะจบแล้วนะครับ เดี๋ยว พอจบ ชั้น 40 ปุ๊บ เดี๋ยวจะพาไปดูหน้า NPC นะครับว่าต้องกดยังไงไปตรงไหนนะครับทุกคน นี่ทุกคน drop ดีมากเลยนะ แบบว่าอารมณ์คล้ายๆเหมือน100ชั้นนะครับ แต่ว่า มันจะไม่เปลี่ยนด่านไง มันจะไม่เปลี่ยน map ไง ก็คือเป็นการนับเวลาแทนนะครับ ก็เหมือนอารมณ์คล้ายๆกับว่า dungeon นี้เป็น dungeon สำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่ามือใหม่นะครับ ที่สามารถหาของฟรีได้นะครับ ทั้ง วัตถุดิบแล้วก็ flare นะครับทุกคน แต่ว่าก็ต้องมี damage สักนิดนึงนะครับ แต่ว่า ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนทำ quest จบแล้วอะทุกคนแบบว่า ไปตีอาวุธแบบว่าตีบวกหรือว่าทำของอะไรตามที่ quest เกมให้อะทุกคนก็จะมี damage พอประมาณนะครับ ก็คือ ถ้าใครที่แบบว่าทำ quest แบบว่าผู้เล่นใหม่จริงๆอ่ะก็จะเวลตันประมาณ 120 ใช่ปะของก็จะเริ่มมีนะครับ แล้วก็พวก item อะไรเนี่ยก็จะมีแบบว่า พอที่จะสวมใส่พอที่จะมี damage นะครับสำหรับคนที่เล่นตัว damage เนาะ ก็พอที่จะสู้ได้นะครับทุกคนก็ดันนี้ก็ผมคิดว่าก็ แบบว่าเหมาะสำหรับ ประมาณนั้นนะครับเหมาะสำหรับคนที่พอจะมี damage สำหรับช่วงเริ่มต้นนะครับ ก็สามารถลงได้นะครับทุกคนมอนไม่ได้โหดมากเนาะแต่ว่าก็ต้องมี damage นิดนึงนะ อันนี้ผมไปซื้อปืนมาใหม่ทุกคน เอ้ยยังนี่หว่าผมกำลังเก็บตังค์นะครับทุกคนยังกำลังเก็บตังค์ช่วงนี้กำลังแบบว่าหาของขายแบบว่าเก็บตังค์ล้วนๆเลยทุกคน โอเคครับเมื่อกี้เป็นชั้น 40 นะครับทุกคน จบแล้วนะครับชั้น 40 เนาะ จะมีทั้งหมด 40 ชั้นนะครับทุกคน NPC จะอยู่ที่เมือง Academy นะครับ เดี๋ยวผมจะนำทางนะครับพาไปดูหน้า NPC เนาะ NPC ตัวนี้ผมเจอโดยบังเอิญนะครับ ก็คือผมมาซื้ออาวุธแฟชั่นนะครับที่เมือง Academy ก็ไม่ใช่ว่าเป็นอาวุธแฟชั่นหรอกทุกคน แต่ว่ามันสามารถเอาไปฝากสมุดเป็นอาวุธแฟชั่นได้นะครับ ก็คือเป็น อาวุธเริ่มต้นของอาชีพแบบว่าคนที่สร้าง ID ใหม่แล้วเลเวลแบบว่า 120อะเนาะก็คือให้มาซื้ออาวุธที่ NPC ตัวนี้ได้นะครับ ก็คือใน map นะครับ เราจะเดิน ฉลับมาทางด้านขวามือนะครับ อ่ะ NPC ตัวนี้นะครับทุกคน quest นะครับ ตัวหนังสือนะครับจะมีทั้งหมด 2 อันเนาะสำหรับ quest Tower เนี่ย มันจะอยู่ด้านบนนะครับ ทุกคนก็คือใครที่ยังไม่ลงนะครับ ก็จะมีให้กดนะครับ ส่วนใครที่ลงแล้วนะครับ ก็จะหายไปเนาะ ส่วนอัน quest อันข้อความด้านล่างก็คือเป็นการซื้ออาวุธในแต่ละสายอาชีพนะครับ ก็คือทุกคนสามารถมาทำได้นะ เนี่ยของมันก็จะ drop เยอะแยะเลยนะทุกคนก็คือพอที่จะตั้งตัวได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอัพขั้น การอัปเกรดของนะครับ ก็คือใช้ได้เลยนะครับ ทุกคนใช้ได้เลยนะครับ ก็เนี่ยนะครับทุกคนเมือง Academy นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือถ้ามาจากพอนเทล่านะครับ ก็เดินขึ้นมาเมือง มันเดินได้ทุกคนเอาเป็นว่ามันเดินได้นะครับ ก็คือเมืองบอนเทล่าถ้าผมจำไม่ผิดก็คือเดินขึ้นไปด้านบนแล้วก็ไปทางขวามือนะครับ มันก็จะตรงมาเมืองนี้เลยเนาะ ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเรื่องดีๆไว้แค่นี้แล้วกันนะครับยื้อ